สวัสดีทุกคนนะครับพบกับอาร์มอาชิตะเช่นเคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับช่องสยามชัย Official นะครับวันนี้ครับอาร์มจะมาพูดถึงการทำผ่อนนะครับกับทางสยามชัยหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยการทำผ่อนกับทางสยามชัยเนี่ยมันจะยากแค่ไหนต้องมีเอกสารวุ่นวายหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนจะได้รู้นะครับว่า process ขั้นตอนต่างๆนะครับมันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ต้องเตรียมเอกสารเยอะแยะเลยนะครับมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกก็คือเพื่อนๆอาจจะติดต่อกับทางเพจออนไลน์นะครับสยามชัย Official ในการที่จะเลือกซื้อสินค้านะครับก็จะมีน้องๆแอดมินนะครับคอยตอบคำถามพอเราได้สินค้าที่เราต้องการแล้วนะครับจะมีเจ้าหน้าที่จากทางสาขาที่อยู่ใกล้บ้านของท่านเนี่ยโทรติดต่อมาหาเรานะครับว่าโอเคเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะเข้ามานะครับเตรียมแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบแค่นั้นพอของก็จะมาส่งที่บ้านนะครับพร้อมกับจะมีพนักงานมานะครับหนึ่งท่าน จะมีเซ็นเอกสารนะครับผมเซ็นเอกสารทั่วไปเลยว่าระยะเวลาที่เราจะต้องทำการผ่อนนะฮะราคาผ่อนก็จะขึ้นอยู่ตาม จำนวนเดือนที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนเลือกเอานะครับถามว่างวดแรกต้องจ่ายเลยหรือเปล่าต้องจ่ายนะครับวันที่คุณได้รับของก็คือถือว่าเป็นงวดที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ นี่แหละฮะมันไม่ได้ยากเลยคือเราไม่ต้องมีเอกสารจะต้องมีพวกแบบ statement จะต้องมี book bank หรืออะไรอย่างนี้ไม่ต้องมีเลยมีแค่บัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่ที่คุณอยู่เป็นแบบหลักแหล่งนะครับผมนะฮะก็แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะซื้อของกับทางสยามชัยนั่นเองครับวันนี้ครับอาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับสยามชัยอีกและเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ